بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ครับพี่น้องที่รักทั้งหลายครับเรามาสู่บรรยากาศของการเรียนรู้อันอิสลาม กับรายการบ้านคนดีนะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังพูดคุยถึงคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งอัลฮัมดุลิลลาห์ที่นำหน้าสุเราะห์ ขึ้นต้นสุเราะห์ด้วยคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน5สุเราะห์ด้วยกันนะครับ เราได้พูดคุยผ่านมาแล้ว4สุเราะห์อัลฟาติฮะห์อันอันอามอัลกะฮฟและก็สุเราะห์ซะบะนะครับวันนี้เป็นสุเราะห์สุดท้ายที่เริ่มต้นสุเราะห์ด้วยคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์นั่นก็คือสุเราะห์ฟาติร สุเราะห์ฟาติรนะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิฟาติริสสมาวาติวัลอัรฎ จาอิลิลมะลาอิกะติรุซุลันอูลีอัจนิหะติ มัสนาวะซุลาซะวะรุบา ยะซีดุฟิลคัลกิมายะชา อินนัลลอฮะอะลาคุลลิชัยอินกอดีร มวลการสรรเสริญนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ ผู้ทรงสร้างฟ้าและแผ่นดิน ทรงดลบันดาลสร้างฟ้าและแผ่นดิน อีกทั้งเป็นผู้ทรงสร้างมาลาอิกะห์ มาลาอิกะห์ซึ่งเป็น สิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์สร้างขึ้นมานะครับจากรัศมีทำหน้าที่รับใช้พระองค์ อีกทั้งเป็นผู้ที่สร้าง มาลาอิกะห์ ทั้งหลายขึ้นมาเป็นทูตของพระองค์ เป็นผู้ที่ทำหน้าที่สื่อกลางสื่อสารนำบทบัญญัติมา ซึ่งมาลาอิกะห์นั้น มีปีกอูลีอัจนิฮะตินซึ่งมีปีกอยู่หลายปีก ไม่ว่าจะเป็น2ปีก3ปีกหรือ4ปีก อันนี้มาลาอิกะห์นะครับ มีทั้ง2ปีก3ปีกและก็4ปีก พระองค์สามารถที่จะเพิ่ม ทรงเพิ่มพูนทรงเพิ่มในสิ่งในมัคลุกของพระองค์สิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์ แท้จริงอัลลอฮ์ทรงเดชานุภาพเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง อัลลอฮุอักบัร อายะห์ที่1ของสุเราะห์ฟาติรนะครับพี่น้อง ก็เป็นสุเราะห์ลำดับที่5ที่เราพูดคุยกันมานะครับที่เริ่มต้นสุเราะห์เริ่มต้นบทด้วยคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ซึ่งแปลว่าการสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์แสดงว่า เป็นอีกสุเราะห์หนึ่งที่เริ่มต้นด้วยการขอบคุณพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอบคุณอัลลอฮ์อันเนื่องจากอะไรครับ สุเราะห์อัลกะฮฟีเริ่มด้วยคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์เหมือนกันขอบคุณอัลลอฮ์ที่พระองค์ประทานคัมภีร์ลงมา สุเราะห์ซะบะขอบคุณอัลลอฮ์ที่พระองค์ เป็นเจ้าของผู้มีกรรมสิทธิ์เพียงผู้เดียว ฟ้าและแผ่นดินและทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับมาถึงสุเราะห์ ฟาติรตรงนี้แหละครับขอบคุณอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ทรงดลบันดาลฟ้าสร้างฟ้าสร้างแผ่นดินอย่างตระหง่านสวยงาม นะครับอัลลอฮฺอักบัร ฟ้าเนี่ย เป็นรูปทรงที่ตระหง่านที่สวยงามมากเลยทีเดียว นะครับ ไม่มีเสา แต่ฟ้าก็ไม่เคยร่วงหล่นลงมา ไม่เคย ร่วงหล่นลงมาหรือโค่นหล่นลงมาทับใส่พวกเราไม่เคยมีนะครับ แต่อนาคตข้างหน้า วันกิยามะห์นะครับฟ้าร่วงหล่น ดวงดาวร่วงหล่น นะครับอัลลอฮ์นั่นคือเหตุการณ์ในวันกิยามะห์ แต่ตรงนี้อัลลอฮ์ทรงสร้างฟ้าและสร้างแผ่นดินมานะครับ สร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้มาเพื่อให้มัคลูกของพระองค์เพื่อสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาอย่างอื่นเนี่ยเป็นสัตว์เป็นต้นไม้และโดยเฉพาะยิ่งมนุษย์ ได้ดำรงชีวิตอยู่อย่างปกติสุข เห็นไหมครับ ถ้าไม่มีฟ้าไม่มีแผ่นดินเนี่ยมนุษย์อยู่ลำบากนะอยู่ยาก นะครับถ้าไม่มีแผ่นดินมีแต่น้ำทั้งหมดเลยเนี่ย คงจะอยู่ยากเลย นะครับ ชีวิตของมนุษย์เนี่ยต้องมีน้ำด้วยและต้องมีแผ่นดินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างในพระองค์ทรงรู้ดี นะพระองค์ทรงรู้ดีถึงว่ามนุษย์ ซึ่งถือว่าเป็นมัคลูกที่ประเสริฐที่สุดเนี่ยเป็นสิ่งถูกสร้างที่มีเกียรติอย่างยิ่งเนี่ย พระองค์ทรงรู้ดีว่ามนุษย์ เพื่อที่จะให้มนุษย์มีชีวิตอย่างปกติสุขสมบูรณ์เนี่ย ต้องจัดสิ่งใดมาให้พระองค์จึงจัดมาให้หมดเลยนะครับ จัดผืนแผ่นดินมาให้ จัดน้ำมาให้ จัดอากาศออกซิเจนมาให้ ให้มีสัตว์ มีต้นไม้มีพืชอะไรต่างๆ เห็นไหมครับ เนี่ยสิ่งเหล่านี้จัดมาให้เพื่อชีวิตของมนุษย์เพื่อมนุษย์แท้ๆเลยนะครับอัลลอฮฺอักบัร นะครับ ในขณะเดียวกัน พระองค์ก็ได้ มอบ แนวทางในการดำเนินชีวิตเพื่อให้มนุษย์ได้ดำเนินชีวิต ในการมอบแนวทางเนี่ย นะครับ ขั้น มนุษย์เนี่ยถือว่าเป็นภาวะหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นภาวะที่ต่ำมากๆถ้าเทียบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราก็ ดังนั้น มนุษย์กับพระเจ้าเนี่ยอยู่ในสถานะที่ค่อนข้างที่ห่างไกลสูงนะครับต่างกันมากเลยทีเดียว ดังนั้นจึงต้องมี สิ่งบางอย่าง มาเป็นสื่อกลาง ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ นะครับ ชีวิตบนโลกใบนี้ต้องมีสิ่งบางอย่างเป็นสื่อกลางระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ นะครับส่วนในโลกอาคิเราะห์เนี่ย มนุษย์สามารถที่จะ สัมผัสสามารถที่จะได้เห็นพระเจ้าในสวงสวรรค์ นะครับ สามารถที่จะได้ยินพระบัญชาของพระองค์โดยตรงเลยในสวงสวรรค์แต่ในโลกดุนยาในขณะที่เราใช้ชีวิตอยู่นี้จากพระเจ้าอยู่ในฐานะที่สูงส่งอย่างมากส่วนมนุษย์ในฐานะที่ต่ำเพราะฉะนั้นพระองค์จึงจัดให้มีสื่อกลางระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์นั่นก็คือบรรดามาลาอิกะห์ นะครับมาลาอิกะห์เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่พระองค์สร้างขึ้นมาจากแสงรัศมีทำหน้าที่รับใช้พระองค์ ซึ่งงานที่พระองค์มอบให้กับมาลาอิกะห์เนี่ยมีอยู่หลากหลายมาลาอิกะห์บางท่านขอใช้ทับศัพท์ในคำว่ามาลาอิกะห์มาลาอิกะห์บางท่านก็ทำหน้าที่นำบทบัญญัติจากอัลลอฮ์มามอบให้กับบุคคลที่พระองค์ทรงเลือกเฟ้นแต่งตั้งให้เป็นศาสนทูต นะครับเพราะฉะนั้นศาสนทูตนี้ก็จะสื่อ ก็จะได้มีโอกาสพบเจอกับมาลาอิกะห์ นะครับ ส่วนมนุษย์อย่างอื่น ก็ไม่อาจที่จะพบเจอกับมาลาอิกะห์แต่ว่าได้พบเจอกับรอซูลก็เป็นช่วงๆอัลลอฮ์มาลาอิกะห์รอซูลซึ่งรอซูลก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง นะครับหลังรอซูลก็มาถึงมวลมนุษยชาติก็เป็น step เป็นขั้นตอนอย่างนี้ ทีนี้อัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างมาลาอิกะห์มาด้วย นะครับให้เป็นรูซูลันให้เป็นทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง นะครับจะเห็นได้ว่าการสรรสร้างของพระองค์เนี่ย นะครับเพื่อประโยชน์แก่ใครครับเพื่อประโยชน์แก่มนุษย์ นะครับเพื่อประโยชน์แก่มนุษย์ สร้างทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็แนวทางสำหรับการดำเนินชีวิตของมนุษย์เส้นทางชีวิตมนุษย์เนี่ยพระองค์ก็มอบประทานให้ ก็อย่างที่บอกนะคันจะจากพระเจ้าโดยตรงมายังมนุษย์ ก็อยู่คนละภาวะกัน รับ คงไม่สามารถที่จะ รับบัญชารับบทบัญญัติกันได้จึงต้องมีมาลาอิกะห์ นะครับ ทีนี้ ถามว่าไม่เห็นพระเจ้าแล้วเชื่อได้ไงว่ามีพระเจ้า หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย เราไม่เห็นตัวตนของสิ่งนั้นแต่เราก็เชื่อว่ามีใช่ไหมครับเพราะเราสัมผัส ได้ด้วยผลงานหรือผลของการมีสิ่งนั้นเช่นผมกำลังพูดคุยกับพี่น้องเนี่ย แสดงว่าผมมีวิญญาณใช่ไหมครับ ถ้าผมไม่มีวิญญาณตอนนี้ผมคงไม่อาจมานั่งคุยกับพี่น้องอย่างนี้ได้หรอกครับ กลายเป็นศพนอนนิ่งไปแล้วเห็นไหมครับแล้วถามว่าเคยเห็นวิญญาณไหม มีใครเคยเห็นวิญญาณไหมเห็นไหมครับ แต่ละคนไม่มีใครเคยเห็นวิญญาณ วิญญาณเป็นรูปทรงกลมเป็นรูปทรงเหลี่ยมเป็นสีดำเป็นสีแดงมีวิญญาณมีรสเปรี้ยวมีรสหวานวิญญาณเย็นๆใช่ไหมครับ ไม่มีใครเห็นแต่ทุกคนก็เชื่อว่าวิญญาณมีทั้งที่เราไม่เห็นเพราะเราสัมผัสได้ด้วยผลของการมีวิญญาณก็คือ มนุษย์ก็ยังพูดคุยได้เดินเหินได้นี่ผลของการมีวิญญาณ นั้นเพียงแต่เราสัมผัสพิสูจน์ได้ด้วยผลของ สิ่งนั้นก็เป็นการเพียงพอที่เราจะเชื่อว่าสิ่งนั้นมีจริงก็เช่นเดียวกัน เนื่องจากอัลลอฮ์อยู่ในสถานะที่สูงส่งยิ่งกว่าวิญญาณตะกี้นี้อีก นะครับ เพราะฉะนั้นมันสมองสติปัญญาหรือประสาทสัมผัสของมนุษย์จึงไม่อาจสัมผัสพระองค์ได้ในชีวิตโลกนี้แต่เราพิสูจน์การมีพระองค์ได้ด้วย ผลงานของพระองค์ที่มีมากมายในโลกใบนี้ นะครับ พระองค์ สร้างบรรดามาลาอิกะห์มาเพื่อเป็นทำหน้าที่เป็นสื่อกลางและบรรดามาลาอิกะห์ยังทำหน้าที่ คอยตรวจสอบดูแลคอยจดบันทึกพฤติกรรมของมนุษย์เช่นเดียวกันเห็นไหมครับ เพื่อมนุษย์จะได้ก้าวเดินไปในกรอบที่พระเจ้าได้วางมา มั่นใจว่าการเดินตามกรอบที่พระเจ้าให้มานี้คือความปลอดภัยส่วนการเฉไฉออกนอกกรอบการฝ่าฝืนพระองค์ล้วนแล้วแต่เป็นโทษเป็นพิษภัยเป็นอันตรายและสร้างความเสื่อมเสียทั้งแก่ตัวเองและสภาพแวดล้อมและก็สังคมทั้งสิ้นเลยทีเดียว ซึ่งสิ่งนี้เราสัมผัสได้การฝ่าฝืน บทบัญญัติของพระเจ้ามีแต่จะนำความเสียหายมาสู่ตนเองและก็สังคมทั้งสิ้นเลยนะครับ อัลลอฮฺอักบัร ครับตรงนี้ มาลาอิกะห์ที่พระองค์สร้างมาเนี่ยมีทั้งสองปีกรูปลักษณ์ต่างๆแตกต่างกันออกไปนะครับ มีปีก2ปีกบ้าง3ปีกบ้าง4ปีกบ้างนะครับทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้พระองค์สร้างมาเพื่ออะไรครับเพื่อมักลุกโดยเฉพาะยิ่งเพื่อมนุษย์ นะครับ และทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เป็นพระองค์ทรงสร้างมา ได้ทั้งหมดอย่างนี้นั่นแสดงว่าพระองค์เป็นผู้ทรงกอดีรทรงเดชานุภาพเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่าง ความเป็นไปทุกอย่างอยู่ภายใต้อำนาจ การบริหารจัดการของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว นะครับเมื่อพระองค์ประสงค์ก็ไม่มีใครที่จะไปบังอาจขัดพระประสงค์ของพระองค์ได้ เพราะฉะนั้นผู้ศรัทธา จึงรู้สึก สบายใจ เรื่องสิ่งที่ดีเกิดขึ้นก็ไม่ได้ดีใจจนออกนอกหน้า นะครับเรื่องที่เลวร้ายเกิดขึ้นก็ไม่ได้เสียอกเสียใจจนไม่มีอันเป็นกินเป็นหลับเป็นนอน นะ เพราะเขามั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ถูกกำหนดโดยพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเดชานุภาพทั้งนั้นเลยครับ ดังนั้นไม่ว่าจะสิ่งที่ดีเกิดขึ้นหรือเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น เขาจะนึกอยู่เสมอว่านี่คือการกำหนดของพระผู้เป็นเจ้า นี่คืออีกทั้งยังเป็นบททดสอบจากพระองค์จะทดสอบว่าบ่าวของพระองค์เนี่ยจะยังคงยึดมั่นอยู่กับพระองค์อีมานศรัทธาต่อพระองค์เหนียวแน่นสักขนาดไหนและสุดท้ายก็คือบ่าวของพระองค์ จะรู้สึกขอบคุณต่อพระองค์อยู่เสมอบ่าวที่มีอีมานศรัทธาไม่ว่าเรื่องดีเกิดขึ้นหรือเรื่องร้ายเกิดขึ้นก็ตามบ่าวที่มีอีมานศรัทธาที่ผูกพันอยู่กับพระองค์เนี่ย จะ สำนึกในบุญคุณของพระองค์เพราะฉะนั้นคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์จึงสามารถออกมาจากปากบ่าวของผู้ศรัทธาอย่างไม่ยากเลยนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราคงเป็นคนหนึ่งที่ คำว่าอัลฮัมดุลิลละห์นะครับเปียกชุ่มที่ริมฝีปากของเราอยู่เสมอครับ สำหรับครั้งนี้จากลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์